สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนอีกครั้งในสยามโฟนนิวส์อีกเช่นเคยสำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะ Sony เปิดตัว Sony Xperia M4 Aqua และ C4 Duo ค่ะ Sony ประเทศไทยเปิดตัว Sony Xperia M4 Aqua สมาร์ทโฟนที่นำคุณสมบัติอันโดดเด่น สามารถถ่ายภาพและวิดีโอภายใต้น้ำจืดได้ลึกถึง 1.5 เมตร ได้ถึง 30 นาที โดยตัวเครื่องถูกออกแบบให้หรูหราสวยงามสไตล์ Sony เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ในราคาที่ย่อมเยา มีให้เลือก 3 สีได้แก่สีดำ สีขาว และสีแดงคอรัน พร้อมวางจำหน่ายสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ และเจ้า Sony Xperia C4 Duo ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้งานเซลฟี่อย่างเต็มศักยภาพ ด้วยกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์มุมกว้าง 25 มิลลิเมตร เซ็นเซอร์ Exmor R พร้อมแฟลช Soft LED ที่ให้แสงนุ่มนวล กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้คุณได้ภาพที่ดีที่สุดด้วยเทคโนโลยี Steady Shot ควบคุมการสั่นไหวของกล้อง มาพร้อมสีสันให้เลือกถึง 3 สีได้แก่ สีขาว สีดำ และสีเขียวมิ้นท์พร้อมวางจำหน่ายต้นเดือนกรกฎาคมนี้ และใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Sony ก็ไม่ควรพลาดทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะสำหรับข่าวต่อไปค่ะ สมาร์ทโฟน Android รุ่นแรกจากค่าย BlackBerry จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกัน BlackBerry ตกเป็นข่าวว่าจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่ไม่ได้รันบนแพลตฟอร์ม BlackBerry OS แต่จะใช้ Android OS แทน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีรุ่นที่ใช้ชื่อ codename ว่า BlackBerry Venice แต่จะไม่ใช่สมาร์ทโฟน BlackBerry รุ่นแรกที่รันบน Android โดย BlackBerry น่าจะเปิดตัวสมาร์ทโฟน Android อีกรุ่นหนึ่งตัดหน้าออกมาก่อน โดยชื่อ codename ว่า BlackBerry Prague ซึ่งเป็นรุ่นสเปคระดับล่าง และคาดว่าจะเปิดตัวออกมาในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะแฟน BlackBerry ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าคาดว่าจะเปิดตัวเดือนสิงหาคมนี้ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ เผยภาพหลุด Samsung Galaxy S6 Edge Plus คาดว่าหน้าจอ 5.7 นิ้วสำหรับรายละเอียดสเปค คาดกันว่า Samsung Galaxy S6 Edge Plus จะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด 5.7 นิ้ว ความละเอียดระดับ Quad HD หน่วยประมวลผล Samsung Exynos 7420 แรม 3 GB มีหน่วยความจำภายในเครื่องให้เลือกทั้ง 32 GB 64 GB และ 128 GB กล้องหลัง 16 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล รันบน Android เวอร์ชัน5.1 Lollipop คงต้องติดตามกันอีกทีนะคะว่าทาง Samsung นั้นจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวจริงหรือไม่ค่ะหวังว่าคงจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะว่าหน้าจอนั้นกว้างถึง 5.7 นิ้วเลยทีเดียว และข่าวสุดท้ายค่ะ Samsung คิดค้นรถบรรทุกแนวใหม่ Safety Truck จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันโดย Safety Truck นั้นมีกล้องไร้สายที่ด้านหน้า 4 ตัว ติดอยู่บริเวณกระจังหน้า และด้านหลังก็มีจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ 4 จอติดกัน ซึ่งทำหน้าที่ถ่ายทอดสัญญาณภาพ จากด้านหน้ารถบรรทุกแบบเรียลไทม์เสมือนมองผ่านรถบรรทุกออกไป เพื่อให้ผู้ขับคันหลังสามารถตัดสินใจแซงได้ดีขึ้น และยังมีโหมด Night Vision หรือโหมดกลางคืนอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะคะ เพราะว่าทำให้ผู้ใช้รถบนท้องถนนมีความปลอดภัยมากขึ้น จากการที่ต้องแซงซ้ายหรือขวาถ้าหากมีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้า แต่ยังคงเป็นเพียงรุ่นต้นแบบและอยู่ในช่วงทดลองเท่านั้นค่ะ โครงการนี้นะคะ แอนเชื่อว่าถ้าได้นำมาใช้ในบ้านเราแล้วก็คงจะช่วยลดอุบัติเหตุได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ และถ้าใครนะคะที่ไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวของสยามโฟน ก็สามารถกดติดตามเราได้ที่สยามโฟน Channel ค่ะ ส่วนตอนนี้เนี่ยหมดเวลาของแอนแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ